สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่มารีอองโตเนตในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ ยี่สิบหก ที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในครั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในการเปิดโลกทัศน์ให้กับคนไทยโดยศิลปะระดับโลกผ่านการแสดงแขนงต่างๆเช่นบัลเล่การเต้นร่วมสมัยรวมไปถึงดนตรีคลาสสิก สำหรับการแสดงบัลเล่มารีอองโตเนตจากคณะมาลองแดงบัลเล่เบียริสประเทศฝรั่งเศสได้รวบรวมวัฒนธรรมอันสวยงามของฝรั่งเศสไว้อย่างครบถ้วนและลงตัว เปิดการแสดงครั้งแรกที่เวทีกลางพระราชวังแวร์ซาย ความพิเศษของการแสดงนี้อยู่ที่การเนรมิตฉากที่นำกลิ่นอายพระราชวังแวร์ซายมาตั้งไว้ใจกลางกรุงเทพ และการบรรเลงดนตรีโดยวงออเคสตรากับบทเพลงซิมโฟนีหมายเลขหกถึงแปดและบทเพลง Dance of the Blissful Spirit ผู้สนใจสามารถชมการแสดงได้ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอวชิราวุธานุสรณ์ในบริเวณหอสมุดแห่งชาติ การนี้พลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนประธานกรรมการมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาพร้อมด้วยประธานกรรมการมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วเสด็จเข้าห้องประชุมศรีอยุธยา ทรงเปิดการแสดงปาฐกถาวชิราวุธานุสรณ์ครั้งปฐมฤกษ์เรื่องพระราชนิพนธ์แปลในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นกิจกรรมประเดิมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวาระหนึ่งร้อยปีวันสวรรคตและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเนื่องในวาระหนึ่งร้อยปีวันประสูติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชทานพระราชดำรัสเปิดการแสดง ปาฐกถาครั้งปฐมฤกษ์และทรงฟังปาฐกถา มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประพจน์อัศววิรุฬหการอดีตคณบดีคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นปาฐก เพื่อเชิดชูพระราชอัจฉริยภาพด้านอักษรศาสตร์ในรัชกาลที่หกเป็นปฐมเหตุแห่งการก่อตั้งหอวชิราวุธานุสรณ์และมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์ ทั้งยังทรงดำเนินพระบรมราโชบายในการสร้างเสริมคุณลักษณะคนไทยที่พึงประสงค์ด้วยอักษรศาสตร์ภาษาและศิลปวัฒนธรรมเป็นพระราชกรณียกิจเชิงยุทธศาสตร์ที่ทำให้พลเมืองยุคใหม่เฉลียวฉลาดทันสมัยและเปิดโลกทัศน์ทางการศึกษาเปรียบเทียบเป็นมูลฐานแห่งความเจริญมาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งนี้มูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาได้จัดกิจกรรมต่างๆร่วมกับมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาและสถานศึกษาภาคีเครือข่ายจำนวน ยี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศเพื่อเผยแผ่พระเกียรติคุณสืบสานพระราชกรณียกิจและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีอย่างต่อเนื่องในวาระหนึ่งร้อยปีวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับเป็นโอกาสพิเศษมูลนิธิจึงจัดการแสดงปาฐกถาชุดวชิราวุธานุสรณ์เพื่อเป็นธรรมเนียมประจำปีของหอวชิราวุธานุสรณ์ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้เข้าฟังปาฐกถาได้ร่วมบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดและเผยแผ่แนวพระราชดำริในรัชกาลที่หกพร้อมทั้งแนวพระดำริของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีด้านการศึกษาและการสร้างเสริมคุณลักษณะของพลเมืองอีกด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนางเจียมจิตจิราธิวัฒน์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพนางเจียมจิตจิราธิวัฒน์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากเส้นเลือดในสมองตีบเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ แปดสิบแปด ปี นางเจียมจิตจิราธิวัฒน์เกิดวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่จังหวัดลำปางเป็นบุตรของนายเถียนและนางกิมลีหานกิติวัฒน์มีพี่น้องเจ็ดคนในวัยเด็กนางเจียมจิตศึกษาระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาที่โรงเรียนวิชานารีโรงเรียนประชาวิทย์ยกสวยจังหวัดลำปางโรงเรียนเรยีนาเชลีจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนระดับอุดมศึกษาศึกษาที่โรงเรียนสากลการบัญชีกรุงเทพมหานคร เมื่อสำเร็จการศึกษาได้ทำงานฝ่ายบัญชีในธุรกิจของครอบครัวหานกิติวัฒน์และย้ายไปทำที่ฝ่ายการเงินห้างเซ็นทรัลสาขาวังบุรพา นางเจียมจิตได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทยและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นปฐมดิเรกคุณาภรณ์ด้านครอบครัวสมรสกับนายสุทธิพรจิราธิวัฒน์มีบุตรชายหนึ่งคน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นประธานในงาน Unveiling Thailand's Charm The Royal Gala Night ณ นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกา ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย สิบเอ็ด ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงเป็นประธานในงาน Unveiling Thailand Charm The Royal Gala Night ณ ห้องแมนดารินบอลรูม โรงแรมแมนดารินโอเรียนทัลนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์และประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวประเทศไทย รวมถึงเป็นการนำเสนอสินค้าการท่องเที่ยวของประเทศไทย ตามนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวของรัฐบาล และกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวอเมริกัน และชาวต่างชาติทั่วโลกมายังประเทศไทยจากตลาดศักยภาพ ตลอดจนเสริมสร้างการรับรู้ของนักท่องเที่ยว และการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โอกาสนี้มีพระดำรัสเปิดงาน
Responsible tourism is not merely an option. It is a necessity. It has the power to uplift local communities, foster positive development, and facilitate knowledge sharing. Moreover, it reveals the authentic Thailand, a Thailand that is as diverse as it is beautiful, as rich in tradition as it is in innovation. We warmly invite you to continue your journey of discovery in Thailand. We discover our cuisine, which varies with each region, offering flavors that tell the many stories of Thailand. Let the stunning landscapes, unique in every season, refresh your soul. Experience the thrill of Muay Thai, our national sport, or the vibrant energy of our night markets, where local craftsmanship is on full display. For those with an eye for fashion, explore the modern chic designs crafted from traditional Thai fabrics, curated by our talented designers. Our cultural performances are not to be missed. They are windows into the heart of Thailand, from the bustling cities to the tranquil countryside and emerging destinations. I assure you one thing will always remain the same, the Thai people's warm smile and the heartfelt hospitality.
ภายในงานยังมีการแสดงแฟชั่นโชว์โดยแบรนด์พิพัชราที่นำการใช้วัสดุรีไซเคิลมาสู่วงการแฟชั่น เน้นความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อแสดงถึงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของนักออกแบบไทย อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้สินค้าไทยเป็นที่รู้จัก และสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพของสินค้าและบริการจากประเทศไทยทำให้สินค้าด้านการออกแบบดีไซน์และแฟชั่นของประเทศไทยเป็นที่รู้จักในวงกว้าง และสอดคล้องกับพฤติกรรมการบริโภคและการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวชาวอเมริกัน ตลอดจนนักท่องเที่ยวทั่วโลก ผ่านกลยุทธ์ Must Do in Thailand ทั้งนี้ภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ประเทศไทยได้รับผลกระทบด้านการท่องเที่ยวอย่างมาก แต่ด้วยความร่วมมือและมาตรการการควบคุมโรคที่มีประสิทธิภาพ ทำให้สถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยมีการฟื้นตัวขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งการเสด็จไปทรงเป็นประธานในงานครั้งนี้ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี นับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทย ที่มุ่งมั่นให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลก ด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม ประเพณี และธรรมชาติที่สวยงาม บนพื้นฐานของการท่องเที่ยวอย่างมีความรับผิดชอบ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สามสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน อำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาในการมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สามสิบเจ็ด ซึ่งสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยพระราชทาน คิงส์คัพ ได้จัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในครั้งนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็น สิบ ประเภทประกอบด้วยเซปักตะกร้อทีมชุดชายชิงถ้วยพระราชทานเซปักตะกร้อทีมชุดหญิงเซปักตะกร้อทีมเดี่ยวชายเซปักตะกร้อทีมเดี่ยวชายรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีเซปักตะกร้อทีมเดี่ยวหญิงเซปักตะกร้อสี่คนผสมเซปักตะกร้อสี่คนชายเซปักตะกร้อสี่คนหญิงตะกร้อลอดห่วงสากลชายและตะกร้อลอดห่วงสากลหญิง มีประเทศสมาชิกส่งทีมนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันรวมจำนวนกว่า หกร้อย คนจาก ยี่สิบเก้า ประเทศ วันนี้เป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อประชาชนชายทั่วไป คู่ชิงชนะเลิศประเภททีมชุดชายระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติมาเลเซีย ผลการแข่งขันทีมชาติไทยทีมกและทีมชาติไทยทีมขอเอาชนะทีมชาติมาเลเซียได้ทั้งสองทีมคะแนนรวมทีมชาติไทยชนะเลิศได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ รางวัลรองชนะเลิศคือทีมชาติมาเลเซียและอันดับที่สามคือทีมชาติเมียนมาและทีมชาติเกาหลีใต้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ